เรื่องที่จะทราบผลกันในคืนวันนี้ก็คือเรื่องของการปรับน้ำหนักการลงทุนของ MSCI ซึ่งจะมีผลออกมาอย่างเป็นทางการ แต่ก็มีการคาดการณ์กันแล้วล่ะครับว่าน่าจะมี 3 หลักทรัพย์ด้วยกันที่อาจจะมีการปรับนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดพร้อมๆกันรวมถึง ดูมุมมองแนวโน้มการลงทุนของโบรกเกอร์ต่างๆที่เราทีมงานรวบรวมมาให้นะครับ เริ่มกันที่เรื่องของ MSCI Rebalance กันก่อนนะครับ เรื่องนี้ทางโนมูระพัฒนสินให้ข้อมูลว่า 11 พฤษภาคมก็คือวันนี้ครับ ดัชนี MSCI จะประกาศปรับน้ำหนักการลงทุนรอบครึ่งปี ซึ่งสำหรับตลาดหุ้นไทย โนมูระพัฒนสินคาดว่าจะมีหุ้นเข้าใหม่ที่ถูกดึงเข้าไปคำนวณในรอบนี้ 3 หลักทรัพย์ด้วยกันครับ มี SCGP มี IRPC และก็ Com7 ส่วนหุ้นที่คาดว่าจะถูกถอดออกในการปรับน้ำหนักในครั้งนี้ ก็จะมี DTAC และก็ KBank การปรับน้ำหนักที่ว่านี้ MSCI จะประกาศผลคืนนี้ครับ และจะมีผลที่ราคาปิดของวันที่ 27 พฤษภาคม อีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่จะมีผลต่อตลาดหุ้นไทยช่วงนี้ก็คือการปรับน้ำหนักการลงทุนรอบครึ่งปี ในดัชนี Set 50 และก็ Set 100 ซึ่งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจะประกาศคัดเลือก การคัดเลือกหุ้นเข้าออกทั้ง Set 50 และ Set 100 กลางมิถุนายนนี้ครับ แล้วก็จะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ครึ่งปีหลัง หรือว่าตั้งแต่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไป จากการคำนวณของโนมูระพัฒนสินหุ้นที่คาดว่าจะถูกปรับน้ำหนักเข้าคำนวณในดัชนี Set 50 รอบนี้จะมี 4 บริษัทด้วยกันครับ STGT KEX IRPC แล้วก็ STA ส่วนหุ้นที่คาดว่าจะหลุดออกจาก Set 50 ในรอบครึ่งปีคือ AWC Home Pro TOA แล้วก็ VGI ขยับจาก Set 50 ไปดู Set 100 กันครับดัชนี Set 100 โนมูระพัฒนสินคาดว่าหุ้นที่จะถูกดึงเข้ามาคำนวณในรอบนี้มี 9 หลักทรัพย์ครับ STGT KEX RCL ศักหรือว่าศักดิ์สยามลีสซิ่งนะครับ PSL PTL Synnex Singer แล้วก็ Ichi ส่วนหุ้นที่คาดว่าจะหลุดจากเซ็ต100ก็มี 9 บริษัทเหมือนกันครับ AWC BCPG BPP Home Pro MBK TOA TPI Polene Power TTW แล้วก็หวาอัพ ยังมีเพิ่มเติมครับมาสักครู่นี้เป็นจากโนมูระพัฒนสินมาดูจากหลักทรัพย์ CGS CIMB กันหน่อย มองว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สำคัญของตลาดหุ้นไทยเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่เรียนครับมีการประกาศน้ำหนักปรับน้ำหนักการลงทุนของ MSCI แล้วก็จะเป็นข่าวการระบาดของโควิด -19 ที่ยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง งบไตรมาสแรกของบจ.จะประกาศทั้งหมดภายในสัปดาห์นี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มดัชนี Set Index ถ้าจะขึ้นต่อไปก็ยังคงจำกัดอยู่ในกรอบประมาณ 1,600 ถึง 1,605 จุด เพราะว่าแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติที่กลับเข้ามาในหุ้นในกลุ่มวัฏจักร แล้วก็ขายกลุ่มที่โตจากภายในออกเนี่ยน่าจะเริ่มแผ่วลงบ้างละ มีอีกหนึ่งความเห็นจาก Country Group นะครับหลักทรัพย์ Country Group ก็ยังมีมุมมองเชิงบวกต่อ Set Index สัปดาห์นี้เหมือนกัน มองกรอบความเคลื่อนไหวดัชนีระหว่าง 1,575 จนถึง 1,600 จุด เพราะเชื่อว่าการระบาดของโควิด-19 ในประเทศ ตลาดจะค่อยๆให้ความสนใจน้อยลงครับ แล้วก็ไปมองปัจจัยบวกในอนาคตมากกว่า สะท้อนจากในสัปดาห์ก่อนตัวเลขผู้ติดเชื้อต่อวันก็อยู่ประมาณ 2,000 รายบวกลบ แต่ตลาดก็ไม่ได้ตอบในเชิงลบมากนักนะครับ และพอมีรายงานข่าวว่าไฟเซอร์เตรียมจะส่งมอบวัคซีนให้ไทยในช่วงไตรมาส 3 ของปีนี้ SET Index ก็ปิดในแดนบวกได้ แล้วก็มีแรงหนุนจากหุ้น domestic ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค้าปลีก สนามบิน แล้วก็ปิโตรเคมี แต่ Country Group มองว่าถ้าในกรณีเลวร้ายคือถ้าหากว่าผู้ติดเชื้อตัวเลขทำ new high ระหว่างสัปดาห์อันนี้อาจจะกดดันให้ SET Index ต้องปรับฐานได้เหมือนกันนะครับ ส่วนผลประกอบการของบจ. Country Group มองว่าไม่ได้มีผลต่อการลงทุนมากนักนะครับ เพราะว่ากลุ่มที่จะประกาศในสัปดาห์นี้ก็กระจุกตัวอยู่ใน Domestic Play ต่อให้ออกมาดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ ก็ยังเสี่ยงต่อการปรับลดประมาณการจากการระบาดรอบ 3 แต่ถ้าหากออกมาแล้วต่ำกว่าคาดมองว่าราคาหุ้น domestic หลายตัวปรับฐาน ตอนนี้ลงมาอยู่ในโซนล่างแล้ว ขยับไปดูต่างประเทศกันหน่อยครับ ปัจจัยต่างประเทศก็ยังค่อนข้างเป็นบวก ถึงแม้ว่าในข้อมูลตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐที่ประกาศออกมา 2 วันก่อนหน้านี้ จะออกมาต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ก็ตามครับ แต่ตลาดก็เลือกให้น้ำหนักกับประเด็นที่ว่าเฟดน่าจะผ่อนคลายนโยบายการเงินต่อไปมากกว่านะครับ ด้วยมุมมองข้างต้นทั้งหมดนะครับ กลยุทธ์การลงทุนที่ Country Group แนะนำก็คือ ถ้าเป็นหุ้นในกลุ่ม Domestic Play อย่างเช่นท่องเที่ยว เช่น AOT AWC Centel Mint หรือว่าในกลุ่มค้าปลีกอย่าง BJC CRC CPALL Home Pro ILM TACC รวมไปถึงกลุ่มโรงภาพยนตร์อย่างเมเจอร์ และก็ศูนย์การค้าอย่าง CPN ถ้าหากมีสัญญาณปรับฐานลงมา ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าผิดหวังเรื่องผลประกอบการ หรือจะเป็นเพราะว่าระหว่างสัปดาห์ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในบ้านเราสูงขึ้นคำแนะนำคือให้นักลงทุนระยะกลาง ใช้เป็นโอกาสในการสะสมเพื่อรอการฟื้นตัวในครึ่งปีหลังระยะกลางนะครับ ส่วนถ้าเป็นระยะสั้นยังมองธีม global play ในกลุ่มปิโตรเคมีอย่าง IVL PTTGC และก็ SCC รวมถึงกลุ่มน้ำมันอย่าง PTTEP และก็กลุ่มเดินเรืออย่าง PSL และก็ TTA ว่าเป็นกลุ่มที่น่าลงทุนอยู่นะครับ ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะครับ อยากให้กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนกันด้วย เรายังมีวิดีโอดีๆ ให้รับชมกันอีกเพียบเลย และถ้าไม่อยากพลาดการติดตามรายการแบบสดๆ ไปดูได้ที่ Facebook TNN Live นะครับ อีกหลากหลายช่องทางที่สามารถรับชมได้แบบง่ายๆ เพียงแค่คุณผู้ชมกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ